ถ้าวันนี้คือวันสุดท้าย คุณจะทิ้งอะไรเอาไว้ให้คนที่คุณรักบ้างครับ ลูกไม่ได้ขอให้คุณรวย แต่เขาหวังว่าคุณจะวางแผนเผื่อวันหนึ่งคุณไม่อยู่ คำคมนี้จริงเสมอใช่ไหมครับ ในวันที่เรายังอยู่นะครับ เราสามารถที่จะดูแลคนที่เรารักได้เต็มที่เลย แต่ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วล่ะ จะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถเปลี่ยนความห่วงใยให้เป็นความมั่นคงที่จับต้องได้ สามารถส่งต่อให้ครอบครัวได้ใช้ชีวิตต่อไปอย่างราบรื่น ไม่ต้องมาแบกรับภาระค่าใช้จ่าย หรือกังวลเรื่องเงินก้อนสุดท้าย ผมขอแนะนำประกันชีวิตตลอดชีพนะครับ ไม่ใช่แค่ซื้อความคุ้มครองให้ตัวเอง แต่มันคือคำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้กับคนที่อยู่ข้าง เป็นมรดกชิ้นสุดท้ายที่การันตีว่ารักของเราจะอยู่ตลอดไป แล้วทำไมต้องตลอดชีพ ประกันชีวิตตลอดชีพเนี่ยนะครับ มันจะคุ้มครองอย่างน้อยก็ถึงอายุ 90 หรือถึงอายุ 99 แล้วแต่แบบประกันที่คุณเลือก เรียกได้ว่ามันคุ้มครองกันไปตลอดชีวิตเลยใช่ไหมครับ เงินไม่หายครับ เงินที่คุณสะสมมาระยะสั้นๆ 10 ปีหรือ 20 ปีเนี่ย มีมูลค่าสะสมครับ ถอนออกมาใช้ยามจำเป็นได้ ส่งต่อเป็นความมั่นคงได้ด้วย เป็นเงินก้อนใหญ่ให้ลูกหลานในวันที่เราไม่อยู่แล้ว วันนี้พี่เอนะครับอยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง FWD ที่ชื่อว่า FWD Heritage Plus เป็นประกันชีวิตตลอดชีพ เลือกส่งเบี้ยสั้นๆ แค่ 6 ปีหรือ 12 ปี ให้ความคุ้มครองตั้งแต่วันแรก ไปจนถึงอายุ 99 ไม่ต้องตรวจสุขภาพ รับตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 75 ที่สำคัญนะครับทำทุนขั้นต่ำ 10 ล้าน ได้ความคุ้มครองอุบัติเหตุฟรีๆเลยนะครับ อีก 10 ล้านรวมเป็น 20 ล้าน แต่ถ้าอุบัติเหตุนั้นเป็นอุบัติเหตุสาธารณะก็จะกลายเป็น 30 ล้านทำได้สูงสุดถึง 500 ล้านเลยนะครับ ถ้าทำ 20 ล้านได้ส่วนลดค่าเบี้ย 5% ถ้า challenge ตรวจสุขภาพได้ส่วนลด 7% ทุน 20 ล้านมีส่วนลด 12%เลยนะครับ ด่วนนะครับ ตอนนี้มีฟรียกเว้นเบี้ยปีสุดท้ายอยู่ด้วย แผนนี้เรียกว่า FWD Heritage Plus สนใจรายละเอียดทักมานะครับ ลองเปลี่ยนความรักให้เป็นแผนการเงินที่ชัดเจนวันนี้ เพื่ออนาคตที่มั่นใจของคนในครอบครัว สวัสดีครับ